ต่อไปมาพบกับการถ่าย long exposure นะครับ long exposure โดยปกติเราต้องถ่ายช่วงแสง twilight แล้วสิ่งที่จำเป็นก็คือ ND ครึ่งซีก เพื่อกันเพื่อให้ความต่างของแสงตรงท้องฟ้ากับช่วงล่างที่มันต่างกันเยอะ ไม่โอเวอร์จนเกินไปตามสเปคใช่ป่าวะ <laughs> แล้วก็การใช้ ND ครึ่งซีกโดยปกติต้องมี holder แต่มันจะทำให้เราเกะกะตรงหน้าเลนส์ถ้าเกิดเรายังอยู่ในช่วง สามสิบ วิอย่างเงี้ย ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ มือถือก็ได้ แต่ในกรณีที่คุณลืม ND ครึ่งซีก ผมมีสุดยอดวิธีมาแนะนำคุณดูครับ อ๋อ เราอย่าลืมตั้งเป็น self timer ด้วยนะ จับตาดูให้ดีครับ มาดิได้ของจริงไม่เชื่อถามนีโอภูเก็ตได้เลยนีโอภูเก็ตบอกให้สับให้เป็นจังหวะ โย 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 ต้องสับอย่างนี้นะ นี่คือสไตล์นีโอภูเก็ตแล้วลูกตีออกมาได้ครับ อ่า มาดูมาดูมาดูเส้นมาดูออกมาได้นะครับ โดยการใช้เทคนิคมือสับล้วนๆฮ่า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 ขอจบแต่เพียงเท่านี้
ปักใจอยู่นานถ้อยคำที่ใช้